คาด 14 นักตบสาวทีมชาติไทยชุดใหญ่ใครกันบ้างที่จะถูกโค้ชอ๊อดเรียกร่วมทีมป้องกันแชมป์ซีเกมส์ 2025 ในปีนี้น่าจะเป็นใครไปดูกันนะครับสำหรับการแข่งขันซีเกมส์ 2025 ที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ในส่วนของการเตรียมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งจะมีเพียง 14 คนเท่านั้นนะครับที่จะได้ติดธงชาติไทยบนอกเสื้อในนามทีมชาติไทยซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป็นผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดทั้งผู้เล่นมากประสบการณ์รอไปถึงดาวรุ่งที่รอวันเฉิดฉายซึ่งน่าจะเป็นใครไหนกันบ้างซึ่งงานหนักก็ตกอยู่ที่ทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเพราะจะต้องหลอมรวมให้กลมกล่อมเป็นอ่อมชั้นเลิศซึ่งน่าจะเป็นใครไหนกันบ้างมาลองคาดการณ์จากตัวผู้เล่นกันนะครับมาดูกันที่ผู้เล่น 2 คนแรกในตำแหน่งตัวตีตรงข้ามหัวเสาหรือตัวตีทางฝั่งขวาหรือที่แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชอบเรียกกันว่าตำแหน่งบีหลังนั่นแหละฮะแน่นอนบังออนฟันธงเลยว่าในชั่วโมงนี้จะต้องเป็นดาวตบขวัญใจมหาชนและหวานใจชินโยชิดะอย่างควีนบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ราชินีบีหลังของสโมสรวองเดอร์นองซี่วอลเลย์บอลในประเทศฝรั่งเศสและโมเมธนชาสุขสดดาวตบคนเก่งของทีมโคเรียเอ็กเพรสเวย์คอร์ปอเรชั่นไฮพาสจากประเทศเกาหลีใต้ซึ่งในตำแหน่งนี้นั้นทีมชาติไทยของเราน่าจะใช้งานแค่ 2 คนนะฮะซึ่งทั้งบีมพิมพิชญาและโมเมธนัชชานั้นในเพลานี้คงไม่มีดาวตบบีหลังคนไหนจะเล่นได้อย่างเยี่ยมยอดเกินกว่า2สาวดาวตบที่รับจบทุกเคสนั่นแหละครับมากันที่ตำแหน่งตัวตีหัวเสาหรือว่าตัวตีทางฝั่งซ้ายซึ่งในตำแหน่งนี้ก็ค่อนข้างหนักใจแทนโค้ชอ๊อดและทีมงานนะครับเพราะเป็นตำแหน่งที่มีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจำนวนมากทั้งผู้เล่นที่มากประสบการณ์รวมไปถึงดาวรุ่งที่มีฝีมือดีก็น่าทดลองใช้หากทางสตาฟโค้ชจะเลือกใช้ผู้เล่นมากประสบการณ์เป็นหลักก็อาจจะถูกมองว่าไม่ให้โอกาสดาวรุ่งแต่หากเลือกดาวรุ่งมาหลายคนแล้วเกิดแพ้ชวดการป้องกันแชมป์และคว้าเหรียญทองไม่ได้ขึ้นมาก็จะพากันโทษทีมงานสตาฟโค้ชว่าฝีมือในการแก้เกมและการจัดตัวผู้เล่นไม่ดีพอนั่นแหละครับดังนั้นแอดจึงคิดว่าการจะให้โอกาสดาวรุ่งในตำแหน่งตัวตีหัวเสานี้น่าจะมี1คนก็เพียงพอนะฮะโดยในตำแหน่งตัวตีหัวเสานี้แน่นอนว่าจะไม่มีน้องยูฟ่าดลพรสินโพดาวตบของสโมสรอารันมาเรยามากาตาวัย 21 ปีที่บาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกขาดต้องพักนานหลายเดือนนะฮะรวมไปถึงจะไม่มีวิภาวีสีทองดาวตบหัวเสาอีกคนที่บาดเจ็บมาอย่างยาวนานยังไม่ฟิตสมบูรณ์จึงไม่น่าจะกลับมาเล่นทันซีเกมครั้งนี้ได้สำหรับในส่วนของชัชชุอรโมกศรีที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บหัวไหล่นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะลงเล่นทันซีเกมในหนนี้นะฮะแต่แอดกลับมองตรงข้ามกันนะครับว่าทีมงานสตาฟโค้ชยังไม่ควรส่งชัชชุอรโมกศรีลงเล่นในซีเกมครั้งนี้เพราะอาจจะทำให้บาดเจ็บซ้ำขึ้นมาก็ได้นะฮะรอให้หายสัก 120% ก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่นก็ยังไม่สายนะครับแต่ด้วยความเยี่ยมยอดของชัชชุอรแน่นอนว่าโค้ชอ๊อดจะต้องเลือกเธอติดทีมซีเกมในหนนี้อย่างแน่นอนนะฮะดังนั้นแอดจึงเดาใจโค้ชอ๊อดว่าผู้เล่นในตำแหน่งตัวตีหัวเสาหรือตัวตีทางฝั่งซ้ายนั้นน่าจะใช้งานประมาณ 4-5 คนนะครับซึ่งน่าจะประกอบไปด้วยกัปตันเพียวอัจฉรพรคงยศดาวตบของทีมอารันมาเรยามากาตาสโมสรใน SV League ประเทศญี่ปุ่นรวมไปถึงออมสินศศิภพรจันทวิสูตรจากสโมสรเดนิสลีบูยุกเชฮีเบเลดิเยสปอร์ในประเทศตุรกีและน่าจะต้องมีเฟิร์นบริศราศรีทาเลอร์มือตบดาวรุ่งคนเก่งในวัย 20 ปีที่รายการนี้จะได้มีโอกาสโชว์ฝีมืออย่างเต็มที่รวมไปถึงชัชชุอรโมกศรีดาวตบของทีมวิกตอรินะฮิเมจิของ SV League ประเทศญี่ปุ่นที่โค้ชอ๊อดน่าจะนำมา standby เอาไว้ใช้งานหากทีมอยู่ในภาวะที่เพลี่ยงพล้ำแน่นอนว่าโค้ชอ๊อดจะส่งบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีลงมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์อย่างแน่นอนแต่หากทีมเล่นได้ดีไม่มีปัญหาใดๆชัชชุอรก็จะได้นั่งพักยาวๆไปนะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่หากโค้ชอ๊อดอยากจะให้โอกาสซึ่งต้องนำตัวตีหัวเสาติดทีมชุดนี้มาสัก 5 คนนะครับเพื่อที่จะได้เป็นโอกาสของจอมเก๋าฝีมือที่สุดเจ๋งอย่างกติกาแก้วพินหรืออาจจะเลือกใช้และให้โอกาสกับดาวรุ่งอีกสักหนึ่งคนไม่ว่าจะเป็นบีมกาญจนาศรีใสแก้วหยกนันพัฒน์มูลจะคำหรือแม้แต่ขวัญนภัสนวลวันก็ดูดีไม่ใช่น้อยนะฮะสรุปในตำแหน่งตัวตีหัวเสาขอเดาใจโค้ชอ๊อดว่าจะใช้งาน 5 คนนะครับก็คือเพียวอัจฉรพรคงยศศศิภพรจันทวิสูตรชัชชุอรโมกศรีวริศราศรีทาเลอร์และหยกนันพัฒน์มูลจะคำครับมากันที่ตำแหน่ง middle block หรือบล็อกกลางบอลเร็วใน list นี้ค่อนข้างจะเดาใจทางทีมงานสตาฟโค้ชยากเหมือนกันนะครับเพราะในตำแหน่งนี้ทีมงานน่าจะเลือกใช้ผู้เล่นประมาณแค่ 3 คนหากโค้ชเลือกเอาความแน่นอนเพื่อเป้าหมายการคว้าแชมป์ป้องกันเหรียญทองก็คงใช้ผู้เล่นที่เด่นในเรื่องของประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นแนนทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขและไก่วิมลรัตนพันธ์นะครับรวมไปถึงโบกัญญรัตน์ขุนเมืองด้วยแต่หากมองไปถึงการให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งรุ่นใหม่ให้มีโอกาสเสริมกระดูกปลูกประสบการณ์ในรายการระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างซีเกมก็ควรที่จะให้โอกาสดาวรุ่งได้ลงสนามแทนผู้เล่นที่มีอายุค่อนข้างมากในวัย 32 ปีอย่างทัดดาวนึกแจ้งและเตยหัตถยาบำรุงสุขที่แอดมองว่าในรายการซีเกมนี้ทั้งสองคนควรจะได้พักหรือหากโค้ชอ๊อดกลัวที่จะพลาดการคว้าแชมป์ก็คงต้องใช้ทัดดาวนึกแจ้งและหัตถยาบำรุงสุขประคองรุ่นน้องอยู่ดีนะฮะซึ่งในตำแหน่ง middle block นี้นั้นทีมตบสาวไทยของเรามีผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตาอยู่หลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องเปียโนณัฐริกาวสารน้องกีตาร์วารุณีการรำหรือแม้แต่น้องศศิธรเจตะนะฮะโดยในตำแหน่ง middle block ผู้เล่นที่สตาฟโค้ชจะใช้งานในซีเกมครั้งนี้แอดมองว่าน่าจะเป็นแนนทัดดาวนึกแจ้งไก่วิมลรัตนพันธ์และกีตาร์วารุณีการรำครับมาถึงในตำแหน่งเซตเตอร์ซึ่งในตำแหน่งนี้คงจะไม่มีพลิกโผนะฮะน่าจะเป็นเซตเตอร์ยอดเยี่ยม MVP ของลีกอเมริกาอย่างชมพู่พรพันธ์เกิดปราดและนุกนิกณัฐนิชาใจแสนหากจะมีการเปลี่ยนแปลงก็น่าจะใช้น้องเนยกนกพรแสงทองเซตเตอร์ดาวรุ่งวัย 20 ปี ที่อาจจะมาลงเล่นแทนณัฐนิชาใจแสนนั่นแหละครับสำหรับตำแหน่งสุดท้ายเป็นตำแหน่งลิเบโรแอดมองว่าในตำแหน่งนี้สตาฟโค้ชควรจะใช้ดาวรุ่งล้วนๆเลยนะครับแทนที่ลิเบโรจอมเก๋าวัย 35 ปี อย่างปิยนุชแป้นน้อย ซึ่งน่าจะใช้เวทีซีเกมนี้ให้โอกาสลิเบโรสายเลือดใหม่ อย่างน้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำบง และโคจิมะเมืองไทย อย่างน้องอิงนิชากรวันศุกร์ครับ โดยสรุปแล้วผู้เล่น 14 คนที่ทางสตาฟโค้ชควรจะใช้ในการป้องกันแชมป์ซีเกมเพื่อคว้าเหรียญทองในครั้งนี้น่าจะเป็นดังนี้นะครับในตำแหน่งตัวตีหัวเสาน่าจะประกอบไปด้วยอัจฉราพรคงยศ ศศิภาพรจันทวิสูตร วริศราศรีทาเลอร์ ชัชชุอรโมกศรีและนันพัฒน์มูลจะคำนะฮะส่วนในตำแหน่งบีหลังน่าจะนำไป 2 คนก็คือพิมพิชญาก๊กรัมย์และธนชาสุขสดในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกน่าจะนำไป 3 คนนะครับก็คือทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตนพันธ์และวารุณีการรำโดยในตำแหน่งเซตเตอร์จะเป็นพรพันธ์เกิดปราดและณัฐนิชาใจแสนและปิดท้ายด้วยลิเบโรเป็นกัญญรัตน์คำบงและนิชากรวันศุกร์นะฮะนี่ก็เป็น 14 ผู้เล่นที่แอดเลือกมาเดาใจทีมงานสตาฟโค้ชโดยการสอดแทรกดาวรุ่งให้มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์ในระดับภูมิภาคอาเซียนจะถูกใจคุณผู้ชมหรือไม่คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับหรือคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใด 14 คนสุดท้ายที่จะได้แข่งขันในซีเกมหนนี้จะเป็นใครกันบ้างลองจัดทีมมานะฮะฝากเป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวทีมชาติไทยของเราต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับช่องข้างสนามด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ